อุ้ย ไม่ได้แล้วเราต้องมีไปดูใบที่เราอะชอบมากเป็นเป้าหมายของเราเลยและก็มีด้วยค่ะใบนั้นก็คือ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle เลยนะคะวันนี้จะมา Unbox กระเป๋าใบใหม่ค่ะ ทำคลิปแบบนี้แล้วมัน energy ดีจริงๆนะคะทุกคนปีนี้เนี่ยเราช็อปของค่อนข้างเยอะนะคะก็มันคงจะเป็นแบบช็อปปีเว้นปีมั้งเพราะปีที่แล้วไม่ค่อยได้ช็อปนะคะแต่ก่อนอื่นขอถามก่อนให้ถ่ายว่าชิได้ใบไหนมา2ใบนี้ทุกคนคิดว่าชิจะได้ใบไหนมาแล้วเดี๋ยวก็จะแบบเล่าให้ฟังระหว่างตอนไปเดินช้อปปิ้งด้วยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นทุกคนคือชีเพิ่งได้ accessory จากแบรนด์ Moon Tea มาก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวขอมา unbox ด้วยเลยแล้วกันนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าแบรนด์ Moon Tea เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ semi fine jewelry ที่ชีชอบมากคือว่าณวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์พอดีแบรนด์ Moon Tea เขาก็เลยออกคอลเลกชันน่ารักน่ารักมานะคะเป็นแบบว่าสร้อยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะเนี่ยหลากหลายคนอาจจะเคยเห็นชี unbox ใน TikTok ไปแล้วเพราะว่าชีชอบแบรนด์นี้มากมันไม่ใช่แค่เป็น accessory แบบเรียบๆอะแต่มันยังมีความ art ลงไปอยู่ อุ้ย กุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะน้องก็จะเป็นสร้อยอย่างนี้นะคะแล้วก็มีจี้ตรงนี้ด้วยนะคะน่ารักมากซึ่งความพิเศษของแบรนด์เนี้ยทุกคนก็คือว่าเขาจะมีในเรื่องของพลังของอัญมณีต่างๆซึ่งเขาจะมี custom ด้วยบางคนก็อาจจะแบบสามารถระบุวันที่เราเกิดได้เดือนที่เราเกิดได้ขอใส่เลยแล้วกันนะคะนอกเหนือจากความเรียบมากๆของมันแล้วเนี่ยเขายังใส่ความ art ลงไปตรงจี้หรือว่าเส้นสร้อยมุกที่ชีเคยมีอ่ะคือมุกแต่ละชิ้นอ่ะมันไม่เท่ากันมันเลยทำให้ดู art มากๆแล้วก็สามารถ custom เป็นแบบชื่อได้ด้วยซึ่งชีก็สลักเป็นแบบ CHI นะคะอ่ะโอเคคราวนี้เราจะมาเปิดกระเป๋ากันแล้วค่ะชีอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมที่เป็นเนื้อผ้ายีนมากๆอยากจะซื้อของ Chanel มาโดยตลอดค่ะทุกคนแต่ว่าชีก็โดนเบรกไว้นะคะเพราะพี่ชายชีบอกว่าชีมีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วของ Chanel ที่มันเป็นเนื้อผ้าเหมือนกันซึ่งใบนั้นน่ะมันจะมีลักษณะอารมณ์เหมือนคล้ายๆจะเป็นยีนใช่ป่ะทีนี้พี่ชายชีก็เลยว่ามันจะเหมือนเกินปุยมุ้ยก็พับโปรเจกต์ยังไม่ได้ซื้อแต่มันเหมือนเป็นอะไรที่ติดใจเราอะคือชีอยากได้มานานมากสมัยที่แบบกระเป๋าแบรนด์เนมยีนอะยังไม่ฮิตอะไม่ได้แล้วเราต้องมี ก็เลยไปจัดมานะคะซึ่งเริ่มแรกเนี่ยส่วนตัวชีอยากได้ของแบรนด์ Balenciaga มากก็รู้สึกว่ามันเป็นใบที่คนหมายตาเยอะแล้วคนใช้ค่อนข้างเยอะทีนี้ชีก็ไปเจอรูปของIG หนึ่งเขาทำมาเป็นแบบกระเป๋ายีนรวม8แบรนด์อะไรเงี้ยแล้วชีไปสะดุดตาของ Bottega Veneta คือมันสวยมากและไม่มีใครใช้ชีก็เลยเข้าช็อปไปเลยและมันมีด้วยทุกคนคือแบบมันเป็นไซส์ที่กำลังสวยแล้วก็เป็นเนื้อผ้ายีนและที่สำคัญเลยคือราคามันไม่สูงมากต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นหนังเขาจะทำมาจากหนังแท้ใช่ไหมคะแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากแล้วอ่ะจากที่ชีคำนวณเอาเองนะคะทุกคนโดยค่าการประมาณเนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อผ้ายีนหรือว่าเนื้อผ้าปกติอ่ะมันจะลดลงมาประมาณ 30% ค่ะ ซึ่งราคา Bottega ใบที่ชีอยากได้อะถ้ามันเป็นหนังรุ่นปกติเลยอะมันจะอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆ คือ Bottega ตามที่เราเห็นนะทุกคนรู้ป่าวว่าชีเพิ่งรู้เหมือนกัน คือมันเป็นแบบสานใช่ป่ะ แล้วมันเป็นสานจริงๆ แบบที่เราอะสามารถสอดลายสานเข้าไปได้เลยอะค่ะ PSA เนี่ยเขาก็เลยเอาสายเนี่ยมาสอดให้ชีพอชีอยากได้ใบแบบเหมือนประมาณเป็น shoulder bag ประมาณนั้นค่ะ พอสะพายออกมาก็รู้สึกว่าสวยมากและน้องคือขึ้นกล้องมาก พอถ่ายรูปมาคือแบบสวยจึ้งเลย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าจะให้ชีไปซื้อแบบกระเป๋า2-3แสนอะชีคิดว่ามันแพงเกินไป คือทุกใบที่ชีซื้อทุกคนรู้ป่าวว่าชีซื้อมาตั้งแต่ราคามันยังไม่ขนาดเนี้ยชีก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มหันมามองแบรนด์ที่ราคาแบบอยู่ในหลักหมื่นถึงแสนประมาณนี้ค่ะ ชีก็เลยแบบอ่ะยังตัดสินใจไม่ได้ เดินไปที่ช็อปบาลองต่อ ไปดูใบที่เราอะชอบมากเป็นเป้าหมายของเราเลย และก็มีด้วยค่ะ ใบนั้นก็คือ Balenciaga นะคะไอ้รุ่นที่มันเป็นยีนใช่ปะมันจะมี 2 ไซส์ด้วยกันที่เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อันนั้นอะคือมันจะเป็นสิ่งที่คนฮิตกันมาก แต่มันจะมีไซส์ที่เป็นรุ่นมินิค่ะ ที่มันเล็กลงมา แต่พอเล็กลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นผ้ายีนซะทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันต่อตอนเปิดนะคะคราวนี้ชีจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาเป็นลักษณะถุงสีเทาแบบนี้ใหญ่ๆนะคะ ตัวกล่องเนี่ยชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางแบรนด์ปกติมีให้ไหม แต่นี่คิดว่าถ้าขอให้เขาห่อเป็นของของขวัญเนี่ยก็อาจจะมี แต่ชีเป็นคนที่แบบไม่ซีเรียสกับกล่อง แบบขอให้ได้ถุงผ้าพอ ก็เลยไม่ได้ขอมาเพิ่มนะคะ ในส่วนนี้ชีไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ได้ว่าปกติแล้วบาลองเขาให้เป็นกล่องไหมนะคะ เพราะว่าชีคิดว่ามันน่าจะขอเพิ่มได้ แต่ถ้าเราไม่ขอ SA ก็อาจจะไม่ได้แพ็คให้เรา น้องก็จะอยู่ในถุงผ้านะคะเต้นเต้นเต้น มันน่ารักมากเลยนะ มันน่ารักไหมน้องนิ่มน่ารักมากเลย
มันมีหัวใจนั่นแหละ
ทุกคนเชื่อไหมว่าของจริงอะ น่ารักกว่าในรูปอีก เสียวไฟไหม้ใช่ไหมอะน้องนิมเขาอุตส่าห์จัดด้านหลังให้นะคะ เป็นแบบเทียนหอมอาชิตานะคะ แต่ว่าอย่าไปเล่นพี่เล่นเอากระเป๋าไปใกล้ๆน้องก็พอเนาะซึ่งจะบอกว่าเทียนหอมหอมมาก ใบเนี้ยชี้เห็นของจริงปุ๊บอะทุกคนเชื่อปะ3 2 1 เอาค่ะพี่ไม่คิดว่าจะไปเจอในช็อปไทยนะคะ ที่สยามพารากอน แล้วก็ไม่คิดจริงๆ ว่าจะมีใบใหญ่กว่านี้ที่มันเป็นลายยีนเลยอะคือมันจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท แต่สำหรับใบนี้นะคะ น้องค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 75,000 บาทค่ะ อยู่ที่ในราคาที่รับได้ พอชี้ลองไซส์ใหญ่แล้วอะชี้ได้ลองใบสีดำค่ะทุกคนที่เป็นไซส์ใหญ่เลยนะ มันไม่ได้ได้รับความปุกปิกอะคือชี้อยากจะได้ความแบบปุกปิกกุกกิ๊กแต่เราไม่เน้นใส่ของอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นใบเล็ก มันออกแนวจะเป็นแบบโลโก้แบบ monogram ของบาลอง มันจะมีความเป็น electric หน่อยๆ ซึ่งตอนแรกชี้ติดใจมากตอนดูในรูปนะ แต่พอเจอของจริงแล้วอะชี้ไม่ติดใจอะไรเลยอะเพราะแบบมันน่ารักมากสุดๆไปเลย มันสุด cute อะพอลองสะพายปุ๊บก็คือสวยมาก และมันมีใบสีเขียวแบบเขียวตะโกนอะเขียวสุดๆ แต่เชื่อไหมว่าชี้ใส่ แล้วสวย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ใช่ไหม
อันนี้น่ารักมากแม่
ทุกคนใช่ป่ะว่าตอนแรกชีแค่แบบสะพายเล่นๆ แต่พอลองแล้วแบบ เฮ้ย มันดีจริงอะแต่นี่รู้สึกว่าใบเนี้ย ถ้าเราเห็นมันอีก 2-3 ปีอะชีอาจจะรำคาญมันค่ะ ใบเนี้ยก็น่ารักมาก มันจะเป็นเหมือนยีน แต่ว่าชีไปจับแล้วอะมันเหมือนจะเป็นแบบมีความหนัง แต่มันคือหนังอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่หนังที่เราคุ้นเคยกันค่ะ แต่ใบเนี้ยคือน่ารักมาก ราคาประมาณแสนนิดๆ คือถ้าเกิดว่าใครอะเป็นคนรวยอะไปซื้อนะ ฝากซื้อใช้ให้ทีเพราะมันน่ารักมาก แล้วก็ไปเจออีกใบหนึ่งใบนี้ ใบเนี้ยก็ชี้มาก คือมันมีความร็อกแบบ metal แบบ rock and roll ซึ่งมันตรงกับแนวเพลงที่ชีชอบแบบ ถ้าชีใส่ไปคอนเสิร์ตอะทุกคนแต่ว่าชีก็หักห้ามใจตัวเองไว้ ต้องพักก่อนพักโปรเจกต์นะคะ แล้วก็กลับบ้านด้วยการเสียเงินแค่กระเป๋าใบเดียว แต่ใบที่แม่เลือก Bottega ชีก็ฝากขอวอนทุกคนทีนะคะว่าไปซื้อที่ เพราะมันน่ารักมาก แต่คือชีอะไม่มีเงินเหลือในบัญชีแล้ว วันนี้ชีดูลำใหญ่ใส่ emotion เยอะเนาะอ่ะ เดี๋ยวเล่าก่อนอาชิตา 3 2 1 เอาอย่างนี้ ไม่ทันได้ดูใดๆเลย จนกระทั่งวันก่อนมาทำ unbox ใน TikTok แล้วชีก็มาดู อย่างแรกก่อนเปิด เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่สุด อ๋อ มันจบแค่นี้ มันกินพื้นที่ไปประมาณ 10% ของการเปิดอะตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะคือมันเขาทำมาให้มันเปิดได้เท่านี้จริงๆ ซึ่งจริงๆ แล้วมันควรจะเปิดได้สุดแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนคนแบบยิ้มอยู่เท่านี้ ซึ่งกระเป๋ามันเป็นทรงยิ้มไง มันใส่ของได้น้อย ฉะนั้นเนี่ยต้องดูฟังก์ชันของทุกคนด้วยนะคะ ว่าทุกคนน่ะใส่ของเยอะมากน้อยขนาดไหน ซึ่งส่วนตัวชีอะซื้อมาสะพายเฉยๆ แต่ถ้าใบที่ใส่ของได้เนี่ย มันจะเป็นอีกใบหนึ่งที่เห็นชีลงใน IG เนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าในนั้นมันไม่มีอะไรเลย
หาย
มันเป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งค่ะ มันเหมือนเป็นสร้อยคอที่ขนาดใหญ่มากสร้อยไหล่เนี่ยน้องนี้มันเปิดไม่สุดจริงๆ ชีแปลกใจมากรุ่นเนี้ยชีว่าใส่ของได้ประมาณอานม้าของ Dior ที่ชีเคยทำรีวิวไปเลยค่ะ คือใส่ของได้ไม่เยอะเลย คือถ้าเกิดจะใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวอ่ะชีคิดว่าไม่ได้ เทียบกับขนาด iPhone Pro Max ไหม เอาละติดนะ ปากมันได้เท่านี้จริงๆอ่ะเนี่ยถ้าเกิดยัดเข้าไปอ่ะมันก็จะมีพื้นที่ข้างใน แต่มันจะต้องแบบยัดหน่อยข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีกระจกรูปหัวใจปุ๊กปิ๊กนะคะ ซึ่งอันนี้เขาเขียนว่า made in Italy นะกระจกของบาลองที่ให้มาเนี่ยไม่เคยส่องจริงเลยอ่ะอีกอันหนึ่งที่น้องนิ้มสั่งว่าอันเนี้ยใส่อะไรได้บ้าง ใส่ยาดมได้ ใส่เหรียญได้ แต่ชี้ว่าใส่บัตรอาจจะได้แบบฟิตๆอะแต่มันทำมาแบบไม่ค่อยฟังก์ชันอะอันนี้ชี้บอกตรงเลยนะ คงไม่อยากให้เราใส่ของนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยมาเจอความดีของมันเหมือนกัน คือตัวเนี้ยเขาสามารถปรับสายได้ทั้งสองฝั่งไม่ใช่แค่ฝั่งเดียว ซึ่งอันเนี้ยก็คือสามารถสะพายแบบ shoulder bag ได้ก็คือสะพายไหล่คือสามารถสะพายข้างได้ด้วย โซตะโมตะเม so cute so ใจ ทุกคน แต่อันนี้มันเป็นแฟชั่นค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าจะซื้อมาเพื่อการลงทุนเนี่ยชีคิดว่าอาจจะยากสักหน่อย วิธีการรักษาเนี่ยชีว่ามันก็ลำบาก อาจจะไม่เหมาะสำหรับการลงทุนนะ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับแบบแฟชั่น ซื้อมาใช้ตอนนี้ใช้ให้บ่อยที่สุดคุ้มที่สุดนะคะ เมื่อกี้มีคำถามทำไมพี่ชิถึงยอมซื้อแบรนด์เนมที่มีมูลค่าแบบเกือบแสน คือชิมองว่ากว่าเขาจะมาเป็นแบรนด์ปัจจุบันได้ กว่าเขาจะสามารถปรับราคามาจนถึงปัจจุบันได้ มันมี value ของแบรนด์อยู่ มันคือดีไซน์ของแบรนด์ที่เราไม่สามารถหาที่ไหนได้ ชีเคยมีความข้องใจตลอดว่าทำไมไม่ว่าโลโก้ Chanel ไปอยู่ตรงไหน ทำไมเขาสามารถขายได้ในแบบความแพงแพงมากแค่โลโก้เดียว ซึ่งเนี่ยแหละมันคือ signature ของเขาคือโลโก้และขายความเป็น Chanel Classic ทำไม Chanel Classic ถึงขายได้แพง ทำไมรุ่นที่มันเป็นคลาสสิก Lady Dior ถึงขายได้แพง ชีว่าทรงอ่ะมันมีส่วนเกี่ยว ทรงนั้นเราไม่สามารถหาซื้อได้ในแบรนด์แบบหลุยอาจจะไม่มี ดูตามความเป็นไปได้ของตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเราไหวที่เท่าไหน อย่างชี้มองว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ถ้าให้ไปซื้อเป็นแสนชี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มันสูงเกินเอื้อมเลยจริงๆนะคะ คนเราทำงานเพื่อหาเงินให้ตัวเองซื้อความสุขให้ตัวเอง และอย่าลืมเก็บเงินเพื่ออนาคตด้วยนะคะทุกคน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ
Take it slow, don't be gentle.
บ๊ายบาย
No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it.